ก็ คิดถึงความหลังมา 20 ปีที่แล้ว มาตอนทัวร์นกขมิ้น ก็ แต่ก็เจริญขึ้นเยอะนะกันตลอด
สำหรับจังหวัดนี้เราตั้งเป้าว่ามันยากไหมคะเพราะว่าแข่งกับทาง
ก็ น่าจะ สูสี น่าจะใกล้เคียงกันแต่ว่า เราโอกาสชนะของเพื่อไทยก็น่าจะสูงกว่า นะ
สสเรามี7 คน
ใช่ใช่ฮะสส ทุกคนทำงานเต็มที่ในพื้นที่แน่นอนของเขาก็คงมีอดีตสส ก็น่าจะสู้ไหว
มีการวิเคราะห์กันว่าถ้าเกิดเราเหมือนคู่กันแข่งกันสองพรรคอะค่ะคะแนนอาจจะเทไปที่อาจจะแบบพรรคประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่เขตนี้โอกาส ที่จะ เป็นพรรคอื่นยาก นะก็ มีก็เป็นสู้กันสองคน
ก็
กังวลว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะเทไปทางคู่แข่ง
เขตเฉพาะเขตนี้เหรอ ศรีสะเกษ
ค่ะ
พรรคประชาชนน่าจะไม่ใช่คู่แข่งสำคัญ
แสดงว่าถ้าไม่ภูมิใจไทยก็พรรคเพื่อไทย
ครับครับ
คุณทักษิณคะเห็นวันนี้เนี่ยก็มีคนศรีสะเกษเขาก็ออกมาถือป้ายคัดค้านเรื่อง Entertainment Complex แล้วก็เรื่องของการปราบยาเสพติดจะย้ำในเวทีต่อๆไปไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับมันก็ค่อยพูดไปเรื่อยๆคือความไม่เข้าใจของคนยังมีอยู่ บางคนก็ไม่เข้าใจว่า Entertainment Complex คืออะไร คาสิโนคืออะไรพอไม่เข้าใจปุ๊บก็ไปสรุปว่าอ๋อเป็นเปิดบ่อนซึ่งมัน บ่อนมันนิดเดียวของทั้งหมด
ค่ะท่านคะเรื่องเห็นมาตรการการรักษาความปลอดภัยวันนี้ค่อนข้างเข้มมาก
ก็ เขาก็กลัวลัทธิเอาอย่างมากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรผมเป็นคนของประชาชนผมเฉยๆอ่ะ เพราะว่าโดนลอบฆ่ามาตั้งหลายรอบยังก็ถือเฉยๆอ่ะแต่ว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาเต็มที่
กังวลไหมคะจะเกิดแบบการแบบมาแบบป้าฟ้องอะไรอีก
ไม่เป็นไร มีลูกหลวงพ่อหนังวัดกวยแนบอยู่
อย่างเวทีที่แล้วนี่คือถือเป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่คุณทักษิณกลับมาแล้วเจออะไรที่เผชิญหน้าแบบนี้
ใช่ฮะใช่ เข้าใจเป็นความเครียดไม่มีอะไรหรอก
ตกใจไหมคะ ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเหตุอะไรทั้งสิ้นเพราะเป็นความเครียด ของคนไม่มีอย่างอื่น ก็ให้เจ้าที่ตำรวจ ไปคุยพูดคุยแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ผมตอนเหตุการณ์เกิดขึ้นผมก็เดาได้ว่าความเครียด
อาจจะเป็นความรู้สึกของคนเสื้อแดงที่เขาเคย
ก็มีคนเราบางทีมัน
แยกตัวออกจากคุณทักษิณไป
บางทีก็น้อยใจบ้าง ไม่พอใจบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ที่เราต้องอธิบายกัน
คือไม่ได้มองเป็นการจัดฉาก
ไม่ได้มองเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหม
ไม่มีเลยไม่มีใหญ่ ผมยังมองไม่เห็นเรื่องอะไรเรื่องใหญ่เลย นะ ต้องมอง มันอย่าไปคิดเรื่อง จิตอย่าปรุงแต่งอ่ะ
ท่านคะเรื่องฝุ่นหนักมากเลยค่ะตอนนี้
ใช่หนักมากก็พอดีมัน พอดีเราต้องยอมรับว่าการเผา พืชเกษตรเนี่ย มีมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ยอมหยุดยั้ง มาตรการก็ยังไม่ได้รับการ ดูแลกันเท่าที่ควร นับตั้งแต่ประเทศเพื่อนบ้านก็มีพืชเกษตรประเทศเราก็เยอะ เขาก่อนก็มีการเผาอ้อย เกิดฝุ่นละอองเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องร่วมมือกัน รัฐบาล ก็ได้สั่งการไปว่า ให้ทุกเขต กวดขันเรื่องการเผาในที่โล่ง ไม่ว่าจะเป็นเผาสังข้าวเผาข้าวโพดหรือเผาอ้อย ถ้าคุยกันไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องก็อาจจะต้องใช้กฎหมาย เมื่อใช้กฎหมายแล้วก็ต้องใช้มาตรการที่หยุดการช่วยเหลือภาคส่วนนั้นไป ของการช่วยเหลือของจากภาครัฐ ไม่ช่วยเหลือแล้วก็โรงงานน้ำตาล ก็ต้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบเพราะส่วนใหญ่ชาวไร่อ้อยก็เป็นลูกไร่ของโรงงานน้ำตาลทั้งนั้น ก็ต้องเข้ามาช่วยรับผิดชอบไม่เผา เมื่อไม่เผาเนี่ยเกษตรกรก็อาจจะมองว่า เป็นเพิ่มต้นทุน เพราะฉะนั้นก็ทำยังไงถึงจะให้เขา ซึ่งโรงงานลดน้ำตาลหลายแห่งก็มีโรงงานไบโอแมส ก็น่าจะให้เขาตัดใบมาขายดีกว่าที่จะให้เผา นะครับ ก็ต้องมาแก้มาตรการตรงนั้นแล้วก็ นายกสั่งมาเรื่องทาง สั่งมาให้ทาง ICT เนี่ย จัดเร่งทำแอปพลิเคชัน เพื่อจะให้แจ้ง การเผาในทุกพื้นที่และเจ้าที่เกี่ยวข้องไประงับโดยด่วนอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำในภาพรวม ในกรุงเทพขณะนี้เนี่ย เนื่องจากอากาศปิดคือลมมันไม่พัดพาหอบ ไอ้ควันออกไอ้หมอกควันออกไป ก็สั่งมาตรการด่วนก็คือ7 วันนี้ ขอให้ประชาชนเนี่ยใช้รถส่วนตัวให้น้อยลงโดยมาใช้บริการสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือรถเมล์ซึ่งจะจัดให้ฟรี7 วัน นะครับจนกว่าเหตุการณ์จะดีขึ้น
อันนี้เริ่มเมื่อไหร่คะ
เริ่มน่าจะพรุ่งนี้มั้งครับเพราะนายกสั่งมาเมื่อคืน ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้ว ก็จะมีการ ผลพลอยได้ก็คือจะดูเรื่องว่า20 บาทตลอดสายเนี่ยจะได้ผลไหมในเมื่อวันนี้ฟรีเนี่ยการขึ้นรถไฟฟ้าจะดีไหมนะครับ ก็อยากให้ประชาชนใช้บริการรถสาธารณะให้เยอะ และอันที่สองที่สั่งมาก็คือขอตำรวจกวดขันรถควันดำอย่างเข้มข้นอย่างเคร่งครัดแล้วก็ไซต์ก่อสร้างที่มีฝุ่น และไม่ปฏิบัติตามกฎหมายต้องสั่งให้หยุดการก่อสร้าง นะครับ ก็ทาง ท่านผู้ว่าชัชชาติก็ให้ความร่วมมือเรื่องนี้เป็นอย่างดี ช่วยกัน แล้วก็ให้สั่งการให้ฝนหลวง นะครับ ถ้าความชื้นพอให้ขึ้นไป ทำฝนเทียมด้วย เพื่อจะให้ลด มลภาวะในกรุงเทพครับ